ทักทายสบายดีจ้า เจ้าพงด้วยพี่น้อง เก็บส้มมะขามมา สบายดี
สบายดีจ้าสุขทุกคนกินส้ม
สบายดีป้าลุง
อืม กระต่ายหม้อ ส้มมะขาม
สบายดีสบายดีพี่น้องส้มมะขาม บ่ยินเสียงแน่ขอโทษขออภัยพี่นี่ขอเปิดเพลง
อืม กรอบอ่ะ ไปบะวะ
ใส่เสื้อบันทึกน้องเอ้ย
ข้างหน้าข้างหลัง
หักคอข้างหน้าข้างหลัง ทึกบัด
ศพ
เจ้าผง
ได้ประกอบ จำยังไงก็ มักชม
พ่อแม่ ทำแค่แม่
กินแบบผสมแล้วก็
มักส้ม ลองถาม
อืม ส้มอาหารมันตะลวนเนี่ย
ตามด่วนพี่น้อง
แต่รู้
รีบรถไปไหนพอ
เลือไทยพวก
ไป
กอง
ต่อสู้
ฮะ โอ้ไปไล่ไป
อืมแล้วไปไอ้มันชนนี่หัวตัวเนี้ย
แม่ละอ่อนนะ
งอบ้าเบา
ว่าแม่ละอ่อนนะ
มันซน มันคืองัวทึกได้ อืม ป้ามันมาแล้ว เออยังกักไม่ไอ้ อืมอืม เฮ้ยนั่งลงนี่ นะพูดได้
ไม่นั่งพี่ใจ ไม่เอ้ยนางนำ ไปเว้ย
อืมก็ตั้งอืมอืม อืม เอาออกจากรถ
กินต้ม
จม
กินได้ไหม โอ้ยไม่กินนะ
แม่นางบนหันแม่นางบน
อืม
นั่นแหละ
พอนเฮา จับจับ
ตำน้อยตำใช่มา
แกจับเลยเลย
ตัดเสร็จของเนี่ยแบบ
เอ้ย อ้ายจอน
เคยแซ่บวิ
กินชมจะมีแห้ง
ไก่งัวมา
เนื้ออ่อนนะ
โอ้นี่บะ
เออ
อืม
มันชนนะ มันจับเอาขึ้นนะ กินเนี่ย
กินเบียร์
เออตัว
เศร้าจะดูไปจ้ะ
มาตรงหมอกแกงวานนี่ นั่งลง
โต โตโต
ที่จะตาย
แล้ว
ทำไมที่เยอะนะ
มันบางเลยบางเลย
เอาไปเอา ไม่ยอม
สบายดีพี่น้องพี่ละบ้ามาพี่ใครดีพี่น้องค่ะ
บังฮะเฮ็ดแตะหัวฮะ
คิ้วแตกก็จะเอาตั้งงูน้องเดียว อย่ามาใช่ไหม อ่าตัวนี้นะ
อืม มันตายเฮ็ดเฮา มากินกินชมนี่กินชมนี่ เรียกสิกินเบิดได้เนี่ย เรียกสิกินเบิดได้ชมเนี่ย
ฟังสิแล้วก็
อืม
เออบัดดีปลาลุงก่อน
แม่
ตุจ้านะไหม
ปุ๊ ปุ๊
ไปเอาไปโทรศัพท์
โทรศัพท์อยู่โต๊ะปุ๊พอดีโต๊ะแบบไป
ไม่ได้มา
เออ เนี่ยเนี่ย อืม
โอ้ย นางลงแล้วไหมเอ่ย อืม ดมมันเนาะ
ชอบบ่ครับ เออ
ล่นก็ล่น
เดี๋ยว เอาแม่อยู่
อืม
เกี่ยม มัน
โอ้ยอย่าสดได้ อืม ไม่แนวสดเลย
มีอัดเพชรแล้วเนาะ จำหาครับขามจำหา
บอก
อิ่มละ
แม่บิพนับมึง
เนี่ยบีบเดี๋ยว อืม
ไอ้บัว มันมีคนตัดด้วย
หัวไม่ได้อ้วน เฮ้ยมันสน
นี่คือตัว
อ้ายส้ม หน่วยใหญ่ส้มแท้ไหมผมว่า ก็ตาย มันขึ้น
ให้โค้ง
อืมมันไม่ มา ผมเลย
หึ
นอนกับตาลอย เอาไม่ดำเลยทำกับตา
อืม
เอานี่
เอาตัวนี้ อืม
ลาไปก่อนเด้อพี่น้องพอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า
ลาไป
สบายดีพี่น้อง
หน้าก่อนนะบ๊ายบายบ๊ายบาย